เฮ้ยแฟนมาตั้งนานแล้วไม่ตัดสักทีเลยเฮ้ย
ต้องนี่เลย Chokie Store ร้านรับฟาร์ม Blox Fruits คิงพีทเท่านั้นยังไม่พอยังรับบริการกดผลปีศาจและ game pass
มีแค่นี้เองเหรอฮะ
ยัง ยังไม่พอ ยังรับบริการกดเพชรใน All Star อีกด้วย ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ
ฮ่าฮ่าฮ่าร้านดี อืมพี่เละพี่เละทำไมพี่มี Robux เยอะจัง
อ๋อ พี่ใช้นี่ไง Maru Shop ร้านเติม Robux ไอ ดี Pass พร้อมยังรับกดผลปีศาจอีกด้วย
อืม น่าสนใจ
แต่เดี๋ยวก่อน ยังมีรับบริการต่างๆอีกด้วย แค่เนี้ยก็เก่งและก็เทพแล้ว
ได้เวลาเปย์สาว
Last Piece เกมคนไทยที่หลายๆคนบอกว่าเป็นเกมที่จะดีในวันพีชของคนไทยงั้นเหรอ คือตอนนี้เนี่ยผมอยู่ในหน้า Roblox นะผมอยู่ในตรงหน้าของเกม Last Piece นั่นเองเป็นแบบ beta ซึ่งตอนนี้เนี่ยเกมนี้เนี่ยเป็นเกมของคนไทยนั่นเองนะครับผมเป็นเกมที่มีคนหลายๆคนเนี่ยหรือว่าหลายๆช่องเนี่ยบอกว่าเป็นเกมอ่าวันพีชที่ดีมากๆที่จะแบบเป็นหนึ่งในเกมดีของคนไทยเลย
ว้าว
ก็เนี่ยวันนี้เนี่ยผมจะมาเล่นให้ดูนั่นเองก็ผมเนี่ยได้มีอะไรหลายๆอย่างในตัวเยอะมาก <laughs> ก็เหลือแค่มาอัดคลิปอย่างเดียวเนาะก็ต้องขออภัยด้วยที่มาอัดคลิปเกมนี้ช้านะครับผมเพราะว่าไม่ว่างนั่นเองมัวแต่ไปอัดกาวพีชเนาะขอโทษจริงๆโอเคงั้นถ้าเกิดว่าคนไหนพร้อมแล้วเนี่ยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราเข้าไปในเกมกันเลยดีกว่าไปโอเคท่านผู้ชมตอนนี้ผมได้เข้ามาอยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วไหนขอเปิดเพลงนิดนึง โอเคแล้วก็ปิดเสียงอ่าซึ่งตอนนี้เนี่ยผมอยู่ที่สองร้อยห้าสิบใครมองก็บอกว่างงจริงๆเนี่ยเวลผมเนี่ยผมได้มาจากแอดมินนะผมส่วนเงินที่มีเยอะๆเนี่ยก็ได้มาจากแอดมินเหมือนกันนั่นเองแอดมินเนี่ยให้เพราะว่าผมเป็นผู้เล่นอ่า tester แล้วก็เป็นยูทูบเบอร์ที่มาอัดคลิปให้เนาะโอเคก่อนอื่นเลยเรามาดูที่ผลเมลาเมลาของเกมนี้ระบบเกมนี้กันเลยดีกว่าเมลาเนี่ย skill ตัวมีอยู่สี่ skill นะ Z X C V ก็มาดูกัน Fire Fist อ่าดูนะ อืมน่าจะยังไม่ค่อยมีเอฟเฟกต์อะไรมากนะผมไม่ใช่เอฟเฟกต์ดิไม่มี sound นี่ประมาณนี้นะผมเป็นหมัดไฟอย่างนี้เนาะแล้วก็ยิงไปพิว ตึม ประมาณนี้นะครับผมต่อไปเรามาดูที่ skill สองนะครับผมไฟพิวล่า ปึ้ง ก็จะเป็นไฟขึ้นมาอย่างนี้นะโอ้อันท่านี้สวยอยู่นะท่านผู้ชมท่านี้สวยอยู่นะเดี๋ยวจัดการก่อนเลยละกันอุ้ยไม่ตายได้ไงเนี่ยคาตานะ เชื่อเชื่อประมาณนี้ มีเอฟเฟกต์การกระจายตัวออกด้วยอ่าเรามาดูท่าตัว X ใหม่เฮ้ยเป็นไงต่อไปท่าตัว C เป็นท่าบินนะผมนี่ เป็นบินเหมือนวิ่ง <laughs> ประมาณนั้นต่อไปเป็นท่าตัว V ท่าตัว V นี่เป็นอ่า fireball เยอะ อันนี้มันจักรพรรดิเพลิงนี่นะ ปิ้ว เอฟเฟกต์ถือว่าใช้ได้นะผม ถือว่าใช้ได้เลยในระดับหนึ่งถือว่าสวยอยู่นะ ซึ่งถามว่าทำไมผมถึงแบบเหมือนไม่รู้เพราะตอนผมมา test เนี่ยผมไม่ได้รู้อะไรมากเนาะต่อไปมาดูดาบกันดีกว่า ทางด้านดาบก็มี skill นะสำหรับดาบฟรีดาบเนี่ย ผมไม่ได้อัพ stat เนาะก็เลยเบา กดตัว E นี้อย่างนี้แล้วก็กดตัว R ก็จะเป็นพายุ ประมาณนี้ก็สวยนะท่านผู้ชม สวยมาก มาท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะไปดูตรงระบบอื่นกันดีกว่า ก็เกมนี้จะเป็นระบบ quest ระบบอะไรเนาะ ซึ่งผมเนี่ยก็เวลเกินกำหนดเนาะ เพราะมันเวลตันที่ร้อยห้าสิบหรือเปล่าไม่รู้ โอเคซื้อเรือ โอเคท่านผู้ชมมาเดี๋ยวเราจะพาไปดูทางด้านของเกาะสุ่มผลก่อนเลยดีกว่า พอดีว่าผมเนี่ยที่จะพาไปดูเกาะสุ่มผลเนี่ยไม่ใช่เพราะอะไรหรอก มันเป็นเพราะว่าผมเนี่ยมีเงินเยอะแล้วจะสุ่มเอาผลอื่นมา showcase ให้ท่านผู้ชมดูไง แต่ก็ไม่ถึงกับว่าสุ่มเอามาทุกผลเนาะ เอามาแค่ผลแบบคร่าวๆพอบางผลพอ แล้วก็เกมนี้ผลปีศาจเกิดทุกๆครึ่งชั่วโมงนั่นเองเกิดใต้ต้นไม้นะผมระบบเกมก็ค่อนข้างดีเลยนะ อืมค่อนข้างดีเลยนะผมระบบเกม แต่ว่าผลปีศาจเนี่ยยังถือว่าน้อยไปหน่อย ก็ต้องการผลปีศาจมากกว่านี้นะผมเกมนี้ก็มีผลปีศาจอะไรบ้างล่ะมีแสงไฟ ควัน บาเลีย เอ้ยบาเลียปะไม่ใช่บาเลียดิ ควันเอ่อสปิน ล่องหน ประมาณนี้เปล่า แล้วก็ทรายนะผมประมาณนี้แหละ คือผลเกมนี้เนี่ยยังไม่เยอะนะ ยังน้อยอยู่เออใช่แล้วก็มีผลบลูคนะครับผมไอผลผลอ่าโยมิอ่ะไอผลบลูคอ่ะผลของบลูคอ่ะไอที่มันเป็นแสงสีเขียวบินได้อะคือตอนนี้เนี่ยทางด้านของเกมนี้เพิ่งมีผลมาแค่นี้เนาะ เกาะนี้ก็ถือว่ายังไม่เยอะมากนะผมมีประมาณสี่ห้าเกาะนะ อืม เนี่ยตอนแรกเนี่ยมันจะมีที่สุ่มผลปีศาจตรงนี้นะแต่เหมือนตอนนี้เนี่ย น่าจะโดนเอาออกไปแล้วท่านผู้ชม น่าจะมีปั๊มมั้งอันนี้ผมไม่รู้อะ ทำไมที่สุ่มผลปีศาจมันหายไปวะ งง <laughs> ตอนแรกกะจะมาสุ่มผลปีศาจโชว์ท่านผู้ชมซะหน่อย อันนี้ผลปีศาจมันหายอ่าที่สุ่มผลปีศาจมันหายเออแต่ไม่เป็นไรนะท่านผู้ชม คือแค่นี้เราก็อุ้ย เออใช่ผลปีศาจอยู่ในน้ำได้นะเกมนี้ <laughs> เฟี้ยวนะเฟี้ยวเฟี้ยวไหนเรามาดูดีกว่านะผมอ่าเราไปที่เกาะไหนดี เราไปที่เกาะฝั่งนี้ดีกว่าท่านผู้ชม คือเกมนี้เนี่ย ผมขอมองว่าเป็นหนึ่งในเกมที่ระบบใช้ได้นะท่านผู้ชม ระบบใช้ได้เลยแล้วก็ทำเองแน่นอนไม่ก๊อปนะ เกมนี้เนี่ยผมมองว่าไม่ก๊อปแน่นอนนะ เพราะว่าฝีมือเขานี่แน่นอนอยู่แล้วนะ เพราะว่าเกมนี้เนี่ยเห็นคนมา test เยอะนะ ยูทูบเบอร์หลายๆคนก็มา test ดูแล้ว แต่ผมก็เป็นหนึ่งในคนที่มา test ช้าช้า <laughs> โอเคมา เรามาถึงก่อนนี้แล้ว เราจะมาเฉิดฉายกับการใช้ skill ไฟของเราดีกว่า เมลาโนมิไง อุ้ยทำไมก่อนนี้ อ๋อ ก่อนนี้มันตัวเวลน้อยดีกว่า ก็สบายเลยเดี๋ยวแล้วก็ระบบฟาร์มก็จะเป็นประมาณนี้นะ เดี๋ยวผมพาไปดูบอร์ด คือมันจะมีระบบฟาร์มนั่นนี่อยู่ฝั่งนี้ อุ้ยท่านผู้ชมผมเจอคนว่าบูลลี่หน่อยละกัน นี่สามารถมารับ quest ตรงนี้นะผมกดรับไปก็จะ อันนี้คือมันให้ผมฆ่าบาร์กี้นะผมบาร์กี้ pirate ห้าตัวนั่นเองเนาะ ยิงไปหนึ่งตัวเรียบร้อย fireball สองตัวเรียบร้อย สามตัว คือมันง่ายมากนะในการฟาร์มเนี่ย เนี่ยสี่ตัว แล้วก็ตัวสุดท้ายตัวที่ห้าก็ใช้ดาบเลยแล้วกัน นี่ พายุหมุน นี่ เรียบร้อย แค่นี้ก็ quest เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ฟาร์มง่ายมาก ฟาร์มไปเรื่อยๆนะ แต่ว่าเกมนี้เนี่ยเพิ่งเปิดมาได้ไม่นานเนาะ ก็ลองมาดูกันได้ เฮ้ยท่านผู้ชม อันนี้เกาะอะไรเดี๋ยวผมขอลองไปดูหน่อยเลยละกัน คือเกาะนี้ผมจำได้ว่าตอนที่ผมผมมาเล่นรอบนั้นผมไม่ได้มาเนาะ ก็เดี๋ยวขอมาดูก่อนเลยดีกว่า คือตอนแรกเนี่ยที่มามาเล่นตอนรอบ test เนี่ยไม่ได้มาเกาะนี้เลย คือบินไปทุกเกาะยกเว้นเกาะเนี้ย หรือว่าเกาะนี้เป็นเกาะใหม่ อันนี้ก็ไม่ อันนี้ไม่ทราบนะ เดี๋ยวขอดูก่อนละกันเนาะ ไม่เคยมาเกาะนี้จริงๆ อืม มีอะไรบ้างเอ่ย เฮ้ยท่านผู้ชมนั่นนั่นคือใครอะ shop ปอ ต้องการซื้อคาตานะ อ๋อ คาตานะก็เล่มนี้ดีกว่า เล่มที่ผมใช้อยู่ อ๋อ อันนี้ก็น่าจะเป็นที่เดียวกับที่ขายคาตานะใช่ไหม เดี๋ยวเราลองไปดูเกาะฝั่งด้านหน้าต่อดีกว่าท่านผู้ชม คือตอนแรกเนี่ยเกาะเนี้ยผมไม่ไม่คุ้นเลยนะ ก็เลยลองมาดูก่อน เดี๋ยวเราไปเกาะที่ทะเลทรายดีกว่า เกาะนี้นี่บอกเลยว่ามีมอน มีมอนแบบ กระจอกกระจอก ไม่ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่เนาะ เกมนี้เท่าที่ผมเล่นมาเนี่ยผมยังไม่เจอบอสแบบโกงๆนะ ผมเจอบอสที่แบบ มันไม่ค่อยโหดนะ มันยืนนิ่งๆ ยืนนิ่งๆอะไรเงี้ย มา เกาะนี้ไม่มีอะไรเลย <laughs> ไม่มีอะไรเลย ผมคิดว่ามีซะอีก ไม่มีอะไรเลยอ่ะ เพราะว่าผมไม่เคยมา <laughs> โอเคท่านผู้ชม เกมนี้เนี่ยเป็นยังไงกันบ้าง ผมมองว่าระบบมันดีมากๆเลยนะ ก็ลองมาเล่นกันดูได้นะ ผมระบบดีมากๆ เกมชื่อว่า Last Piece นั่นเอง ลองมาเล่นกันดูนะ สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ขอตัวลาไปก่อนนะ ผมเกมนี้นี่ไม่ก๊อปแน่นอนนะ อืมอย่าไปหาว่าเขาก๊อปล่ะ เกมนี้ไม่ก๊อปแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย โอเคสำหรับคลิปนี้ see you again แล้วเจอกันนะผมสำหรับคลิปนี้ไปละ เจอกัน ไปละบาย